ให้มันอยู่อัดปองนี่อยู่บ่ให้มันไป
ไอ้หน้าติ
ให้หน้าบ่ให้มันเสียหายหลายปานนั้น
ครับ บ้านสำโรงติ
บ้านสำโรง
ยางท่าแจ้งเขาเนาะ
หลาย คนพวกมาอยู่
นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ นะพร้อมเครื่องจักร นะฮะรถแมคโคร นะครับ ระดมกำลังนะครับเพื่อสิอุด อุด บ่ให้น้ำไหลลงพื้นที่การเกษตรนะครับ นะ คือตอนนี้น้ำมันทะลักไปท่วม พื้นที่ ไหนานะครับ อ่า น้ำมันทะลัก น้ำไหลแห้งครับ เนี่ย เจ้าหน้าที่เพิ่งกำลังว่างบิ๊กแบ็กนะครับ เป็นหินนะครับดินแล้วก็ เป็นหินนะครับเป็นใส่ถุงบิ๊กแบ็กนะครับเพื่อที่อุดรอย รอยหัวมาครับบ่ให้น้ำทะลักเข้าพื้นที่ การเกษตรนะครับ บ้านสำโรงครับตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยครับ นะฮะบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ พื้นที่ น้ำมันหลอดหลอด มาเอ่อมาจากฟังชี่นะครับตามถนนมา นะครับ ถนนเส้นไปคูท่องครับ บ้านเขื่อนคูท่อง ถนนระหว่างบ้านเขื่อนโกสุมพิสัยไปคูท่องเชียงยืนครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่กำลังอุดอุดรอย บ่ให้น้ำมันไหลทะลักเข้าไปพื้นที่ ให้หน้าครับพื้นที่การเกษตร บ้านสำโรงครับบ้านสำโรงตำบลยางท่าแจ้งนะครับ อาแอดปักหมุดไปให้อยู่เด้อนะครับพิกัด หม่องไร่สดนะครับ พื้นที่หม่องนี้เป็นพื้นที่ บ้านสำโรงตำบลยางท่าแจ้งครับติดกับถนน อ่าบ้านเขื่อน เขื่อนไปโคไปคูท่องครับ ถนนเส้นนี้นะฮะ อ่านะฮะน้ำน้ำไหลน้ำไหลครับ อ่าบ้านสำโรงครับอันนี้บ้านสำโรงนะครับแอดแอดปักหมุด ไว้อยู่นะครับ พื้นที่ ไฟสดตอนนี้นะฮะนะฮะน้ำมันทะลักลงไปให้หน้าเพิ่นนะครับ นะฮะ นะครับ ถนนตรงนี้เป็นถนนจากบ้านเขื่อนไปภูทองนะครับ บ้านเขื่อนโกสุมพิสัยไป ภูทองเชียงยืนนะครับ หน้าที่กระดมกำลัง เครื่องจักร ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นก้นเป็นทุกอย่างนะครับตอนนี้เพื่อสิอุดไว้ให้น้ำ ไหลลงไปหลายกว่านี้นะครับ นะ นี่นะครับ คือใส่ คนเฮ็ดมาประมาณสองสามมือแล้วนะครับ ประชาชนกลับมามุ่งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าน้ำมันทะลักนะครับ ลงให้หน้าเพิ่นนะฮะ นะฮะพื้นที่ น้ำไหลครับน้ำหลากนะครับ นี่ครับพี่น้อง วางบิ๊กแบ็คครับ ว่าให้เพื่อเชื่อมเชื่อมร้อยอุดห้อยตรงนี้นะครับก็ให้น้ำ ก็ให้น้ำไปหลายกว่านี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ข้างล่างจะเป็นพื้นที่ ให้หน้านะครับการเกษตร อ่าเห็นขาวๆนั่นเป็นน้ำนะครับนะ อ่า น้ำมันทะลักลงไปนี่ครับ ไปตามคลองเลียบถนนไปเลยนะฮะ ตามห้วยนะครับ ถนนถนนบ้านเขื่อน โกสุมพิสัยไปภูทองครับถนนเส้นนี้นะครับ ทางบ้านปาปัดปีละนะครับบ้านสำโรง สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ครับเพิ่นว่าหนักคักนะครับทุกปีมันสิบ่มันบ่สิบ่รอดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันสิบ่ได้น้ำรวดมาหลายปานนี้นะฮะ เนี่ยต้องว่างว่างบิ๊กแบ็คครับ
เอออยู่อยู่นั่นนั่นนะ ก็ตรงหง
รายงานสดๆครับจากพื้นที่บ้านสำโรงครับตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ
เน่นมันลงน่ะ เน่นมันลงก่อนเน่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 น
อยู่บ่นอน่ะ
เน่น
มันเลยบ่ไหลไปน้ำน้ำสิ
ไปไล่ถุงตัวนี้ครับ
เอ่อไปหลายถุงแล้วไหลไปน้ำน้ำ
จ้ะมันไหลแห้ง
โอ้มันน้ำมันไหลแห้งเนาะครับมัน คือสีอยู่เนาะ
โอ้ไป
โอ้ไปแล้ว โอ้บิ๊กแบกไปบิ๊กแบกไปอยู่แล้วครับน้ำมันน้ำมัน น้ำมันไหลเชี่ยวอะ
เอาเสาเข็มมาตอกก็ดีครับว่า
อ่าต้องเอาเสาเข็มเป็น
ครับ ว่าแม่นครับมัน
ระว่างขั้น
มันจังสิชะลอน้ำได้เนาะครับบ่จังสิเอาลงได้
อ่า มันว่างบิ๊กแบกเลยมันก็สิไหลไปน้ำน้ำอีกก่อน
ครับ ไปหลายแล้วได้นี่
อ่าได้ นะครับต้องปรับแผนนะครับหลายอย่างนะครับ เพื่ออุดห้อยตรงนี้นะครับ
แต่เราจะลิงเอามาขึง
อุดช่องนี้นะครับ
ขึงหลายๆ
อ่าเพิ่นเอาบิ๊กแบกมาอีกแล้วนะครับ ลักษณะมันก็สิไหลไปน้ำน้ำเลยครับเนี่ยลักษณะน้ำแห้งครับ อ่า บรรยากาศสดๆครับจากบ้านสำโรงครับตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องเอาบิ๊กแบ็กนะครับเอา ถุงนี่แหละนะครับตะข่ายใส่หิน นะครับเพื่อที่ไปอุด ว่า อุดห้อยหมองน้ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละตอนนี้ที่มันทะลักลงไปให้หน้าชาวบ้านนะครับ น้ำมาจากชี่ครับเป็นแม่น้ำชี่นะครับ เป็นน้ำชี่ทะลักนะครับ น้ำชี่ทะลัก หลอด สะพานมากนะครับเป็นสะพาน นะครับแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง อ่า เนี่ยฮะถ้าน้ำมันไหลลงไปไหลกว่านี้ นะ น้ำมันไปไหลกว่านี้มันก็สิลงไปพุ่นแหละครับให้หน้าเขาเจ้าแหละให้หน้าพี่น้องชาวบ้านประชาชนนะเห็นขาวๆอยู่นะหมูน้ำได้ครับหนู มองเห็นไกลๆนะฮะ มองเห็นไกลๆนะคือ คือน้ำนะครับ ไหลลงไปท่วมไร่นาโอ้พี่น้องนะเขาสิได้เกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยว น้ำนะครับมาถึงน้ำมวลมวลน้ำชีนะครับจากชัยภูมิจากขอนแก่น นะครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์ปล่อยมาแน่นะครับ พื้นที่โกสุมพิสัยเป็นพื้นที่แรกของจังหวัดมหาสารคามที่รับผลกระทบ นะครับ เดี๋ยวนี้ส้นทางกันทละทางอำเภอเมืองก็เตรียมรับมือแล้ว นะครับ นี่ครับสถานการณ์น้ำนะครับเวลาตอนนี้สดๆเลยนะครับ จากบ้านสำโรง ตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ มัน นี่นะครับความพยายามครับเจ้าหน้าที่เป็นกระสีอุดรอยหัวหมองนี้แหละครับ เอาถุงบิ๊กแบ็ก นะฮะ ระดมเครื่องจักร ครับรถแมคโครนะครับรถขนดินขนหิน นะครับ ถนนเนี่ยคลองตรงนี้เป็น คลองที่อยู่ข้าง ถนน จากบ้านเพื่อน โกสุมเข้าไปภูท่องเชียงยืนนะครับ ความเสียหายนั้นยัง บ่ทันได้ประเมินได้หรอกครับว่าเสียหายอหย่างแน่นะครับมัน เสียหายสุดๆแหละครับ เขาใกล้ได้เกี่ยวกับบ่ได้เกี่ยวนะครับท่วมไปเบิดนะครับ ยังประเมินความเสียหายบ่ได้หรอกครับ น้ำยังมาเรื่อยๆนะฮะนั่นที่เป็นขาวๆเนี่ยเป็นน้ำเลยครับท่วมให้หน้าเบิดแล้วนะครับ ถนนนะฮะ ประชาชนก็มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่มา เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับ อืม นี่ครับ สุปีมันสุปีมันลงมาจังซี่บ่ครับน้ำสุปีมันลงมาทางนี้บ่น้ำ อ๋อ อ่า คือมันหลอดสะพานตัวนั้นมาบ่แม่นบ่ ครับ ทะลัก เออ คือฟังทางนี้เป็นแม่น้ำชี อ่าฟังทางนี้เป็นแม่น้ำชีน้ำไหลทะลักลอดสะพานลงมานะครับ อ่า ครับ อ่า นะครับ ผมว่ามันต้อง ให้เป็นข้านเอาปัก รักหรือลวดสลิง แต่จังว่างแต่มันก็ไปน้ำน้ำเบิดนะครับผม
เดียวจะได้ตอกรับ
แมน
เออเราก็ตอกครับ เอาละโคดิจะลิ่งมันเก่งกันนี่ แต่สามเจ็ดที่เจ็ดว่ากันกันไว้เราหินนี่ลงไปเลี้ยงมันยังสิบ่ดันน้ำ
อืม อันนี้น้ำน้ำมันแห้งคักเลยครับเนี่ย มัน
ต่อไปต่อเขาเอาเอาเอาเชือกมา
เอาเสือกสลิงดึงก่อนเหรอครับ
เกี่ยวเลยเกี่ยวเขาไว้
อืม
เกี่ยวเขาไว้มันอยู่ วันนี้เอาตัวนี้ลงไปบ้างมันจะดัน
อืม เพิ่นเฮ็ดจักมือเหรอครับเนี่ยจุดนี้เฮ็ดจักมือแล้ว สามมือนี่บ่
ทำเหนื่อยมันไหวเอง
อืม อืมสามมือแล้วนะครับมือที่สามแล้วนะครับที่อุดรอยรั่วตรงนี้นะครับ
โอ้ยน้ำอะไรวะ
มันต้องมีแนวมันต้องมีแนวกันไว้ก่อนเราจะเอาหินลง แต่เป็นที่ถุงถุงหินก็ไปน้ำเบิดไปน้ำน้ำเบิด
เลยนี่
อ่า
เอาเสาลงไปตอกตอกข้างเสานี่เอาสลิงมันดึงเกี่ยวไว้
อืม
สามเห็นพอเลย แต่มาย้อนหินลงไปมันจะโจ้ไว้ ว่างที่มันก็ปล่อยลงน้ำมันก็ต้อง
มันน้ำไหลแห้งบดเนาะ
มันมันลงทำไมเลย
นั่นแหละนั่นแหละครับนี่ขึ้นมาพี่
โอ้ยดูแล้ว
ดันขึ้นมาอีกแล้ว
อันหินนั่นได้อัน
อ่ะ นี่ครับความพยายามนะครับที่ที่อุด อุดอุดห้อยรอยรั่วนะครับ บ่ให้ ต้องไปพื้นที่การเกษตรนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ่าสินค้าไปซ้ำนี้ก้อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งจุดอื่นต่อเนาะนะครับ ภาวนาให้อุด รอยมองนี้ได้นะครับเพื่อบ่ให้น้ำไหลลงไป ที่ให้ที่หน้าพี่น้องหลายกว่านี้นะครับ ในน้ำขี้นะครับน้ำขี้ทะลักนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ